รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับบริษัทเอทไดเมนชั่นจำกัด สนับสนุนโดยโอวัลติน ไอด้า ไอรดา นักแสดงและนางแบบเข้าวงการจากการถ่ายนิตยสารวัยรุ่น และด้วยสไตล์การแต่งตัวที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ ทำให้เธอกลายเป็นไอดอลของขวัญใจเด็กแนวไปเลยล่ะค่ะ
แน่นอนอะแต่งตัวแนวขนาดนี้
นี่เลยนี่เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่
ผม
โอ้คุณผู้ชมคะนี่เรามา
เบลสวัสดียังคะ
ฮัลโหล
หาแขกรับเชิญของดิฉันนะคะ
ไหน
วันนี้ต้องเรียกว่าเป็นคู่แม่ลูกเด็กแนวนะคะ
เล่นกัน
น้องไอด้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้องอะไรคะ
น้องลันลาเบลนั่นเอง
น้องอะไรคะ สองขวบแล้วนะซนจริงๆอะดูสิวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่านะคะ คุณแม่ไปจับลูกมาก่อนปะ
ค่ะ ได้
คุณแม่ซิงเกิลมัมยังสาวที่ตอนนี้นะคะ ถึงแม้จะต้องเลี้ยงลูกสาววัยกำลังน่ารัก น้องลัลลาเบลเพียงคนเดียวค่ะ แต่เธอก็ดูมีความสุข และมีกำลังใจที่เข้มแข็งสุดๆเลยเลยค่ะ เพราะเธอบอกกับเราว่าสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือลูกค่ะ
เดี๋ยวยังไม่ได้สวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการเลยสวัสดีคุณ
อ่ะสวัสดี
ค่ะ
ผู้ชมกันนะค
สวัสดีค่ะลาลาเบลสวัสดี
ทีมงานครับสวัสดีครับ
ะ
ยังคะ
เออเออเออสวัสดีค่ะ
จ้าเอ๋ คือเขาแต่งตัวเหมือนกันน่ารักมากคือเมื่อกี้เดินมาคือเห็นมาแต่ไกลเลย
รู้เลย
อืม
คือแม่เขามีชื่อเสียงด้านการแต่งตัวอยู่แล้ว
อ่ะ เอาเขาแต่งตัวเก่งน่ารัก
ชื่อชื่อเสียเหรอคะ
ชื่อเสียงครับผมเป็นคนนำเทรนด์ใหม่เสมอ
อ๋อ ชื่อเสีย พี่เบลแต่งตัวน่ารักไหม
นี
เอ
นี่ ตอนแรกบอกว่ากลัวการที่จะเลี้ยงลูกเหมือนกันใช่ไหม
กลัวค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราก็อายุยังยังน้อยอะเนาะ แล้วก็เหมือนกังวลว่าจะทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอออกมาจริง
อืม
ๆ แล้วอะรู้สึกว่าเออมันมันก็เป็นไปเองตามธรรมชาติอะไรเงี้ย เชื่อว่าทุกคนก็คงมีสัญชาตญาณอยู่แล้วเนาะความเป็นแม่
เออสัญชาตญาณของความเป็นแม่เอาจริง
งั้นงั้นช่วยบอกคนข้างๆหน่อยครับว่าไม่มีอะไรจะต้องกลัวแล้วครับผม
นี่แสดงว่ากำลังลุ้นอยู่ใช่ไหมคะ
ลุ้นอยู่ครับผม
แต่เป็นไม่กลัวนะคืออยากเป็นคนอยากมีลูก
เชื่อในความเรียกว่าสัญชาตญาณของความเป็นแม่ไหมเอ่ย
เชื่อนะคะ เพราะว่าอย่างตัวหนูเองอะเลี้ยงลูกเองตั้งแต่ตอนที่คลอดออกมา ก็ไม่ได้ฟังเอ่อเขาเรียกอะไรอะ ผู้ใหญ่มากว่า เอ้ยจะต้องอย่างนี้ตามอย่างนั้น คือคือก็ฟังแหละ แต่ว่าเราไม่ได้คิดว่า
ต้องเป๊ะ
จะต้องตามเขาเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหมือนเราก็เรารู้สึกว่ามันเป็นน่าจะเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็ทำตามความรู้สึกเราซึ่งมันก็ผ่านมาได้อะ
มันยากอย่างที่คิดไหมยากไหม
ไม่ยากแต่ว่าเหนื่อยค่ะ
หนึ่ง
เรานั่งตุ๊กตุ๊กค่ะ
พี่เบลตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
สนุกไหม
สนุกค่ะ
เฮ้ยพี่เบลทำอะไรอ่ะ
เมื่อก่อนเนี้ยไอด้าก็จะเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนก็จับตามองเป็นแนวแบบว่าแต่งตัวเก่งเป็นเป็นไอดอลของเด็กๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยพอแต่งงานมีลูก ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมหรือ
ถ้าถ้าเป็นเรื่องของการแต่งตัวหนูว่าเหมือนเดิม
แต่งตัวเหมือนเดิมยังคงคอนเซปต์เดิม
ใช่เพราะว่าเหมือนเราชอบใช่ไหมคะเราก็แต่งตัวเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเกิดว่าชีวิตเปลี่ยนไหมในในแง่ที่ว่ามีลูกเพิ่มเข้ามาก็ก็ยอมรับว่าเปลี่ยนค่ะ
อืม อืม
จากที่เราจะไปไหนมาไหนแบบ ไม่ไม่ไม่ต้องแคร์อะไรก็ได้ใช่ไหมตัวคนเดียวตอนนี้ก็เหมือน
ใช่ใช่ใช่
โอเคมีลูกถ้าพาลูกไปด้วยก็ต้องรีบกลับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเที่ยวมันมันน้อยลงไปเองโดยปริยายเลยค่ะ
อืม อืม แล้วเรื่องซื้อของหรือว่าใช้เงินนี้เปลี่ยนไปเลยไหมคะ
ก็เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าจากตอนที่ยังไม่มีก็ช็อปกระจายมาก เพราะเป็นคนชอบแต่งตัวใช่ไหมคะ ก็จะซื้อทุกอย่างที่ชอบ แต่ว่าพอมีลูกคือของตัวเองมันก็ลดลง ก็จะไปเพิ่มที่ของลูก
เออ
อืมคือ
แทน
<laughs> เหมือนกันเลยอ่ะ
คือยังตอบสนองความต่อมช็อปอยู่แต่ไม่ใช่ของเราเป็นของลูก
ยังตอบสนอง ตอบช็อปอยู่ เป็นของลูก
ก็ยังดีแล้วเรามีความเป็นผู้ใหญ่เพิ่มขึ้นไหมครับ
ไงทางนั้นก็
หลังจากมีการเปลี่ยนแปลง
มีค่ะก็เรื่องเอ่อการวางแผนครอบครัวอะไรเงี้ยมันเยอะขึ้นจากที่เราอยู่ตัวคนเดียวเราก็ไม่ได้สนใจที่จะต้องเก็บเงินเท่านู้นเท่านี้อะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนทุกอย่างก็จะนึกถึงอนาคตมากขึ้น
อืมลูกมาม่าค่ะ
อืม
อุ้มหน่อย
มาอุ้มให้หน่อย
อุ้มหน่อยโถพูดพอด้วยน่ารัก
ค่ะอุ้มหน่อยค่ะ
มานั่งนั่งด้วยกันเนาะ
อึ๊บอึ๊บเอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้คงอยากจะเล่นเดี๋ยวเราพักให้น้องไปเล่นแป๊บหนึ่ง
นั่งด้วยกันเลยเนาะ อืม
ถูกต้อง
ดีกว่านะคะแต่ว่าเรามีของมามอบให้น้องด้วย
ใช่แล้วครับ เรามี gift set จากโอตินมอบให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้ามาคุยกันต่อเรื่องเป็นคุณแม่ที่เลี้ยงลูกคนเดียว
ครับผม
สนับสนุนโดยฟูจิโกะ
จ้าเอ๋ว่ะ สนุกใช่ไหมลูก อ๋อคุณแม่มาแล้วเดี๋ยวเอาสมุดไปไหนแล้วนะอีตาคนนั้นนะ
หนูแอบแบลทำไมอ่ะ
เดินดีๆนะเกริ่นกันไปนิดนึงแล้วนะคุณผู้ชมบอกว่าจากที่แบบเราเห็นว่าตอนนี้น้องก็เป็นแบบ single mom ไปเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวมาม่าตามไปนะไปเรียกน้องมาเล่นด้วยกันเร็วไปเรียกน้องมาเล่นเลย
อ๋อ มาเล่นด้วยกันค่ะเราถามดีกว่าว่าก็เราได้ยินมาเหมือนกันว่าค่อนข้างหนักเหมือนกันนะเพราะว่ามีน้องด้วยตอนนี้เป็นยังไงแล้วบ้างสภาพจิตใจโอเคไหม
ค่ะ ตอนนี้โอเคมากค่ะ
ตอนนี้โอเคมาก
จะอาจจะเป็นด้วยว่าเพราะมีเขาด้วยแหละเราถึงได้โอเคมากๆเลย
ถามหน่อยได้ไหมครับว่าเราให้กำลังใจตัวเองยังไงอ่ะจากเรื่องที่เกิดขึ้นมา
มันเหมือนกับว่าตอนแรกเรามีแต่ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่ได้แบบเหมือนโฟกัสที่อย่างอื่นเลยเราก็จะโฟกัสแค่ตัวเองกับ
อืม
กับชีวิตของเราตอนนั้นแต่ว่าพอตอนนี้เหมือนมีเขามันเป็นจุดให้เราแบบ
ค่ะ
เหมือนยึดเหนี่ยวอะค่ะเป็นที่เดียวที่เหมือนเราจะไปโฟกัสที่นั่นอะไรประมาณเนี้ยแล้วพอเหมือนมีปัญหาเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่า
อืมมี
ถ้าสมมุติเราล้มหรือเราเราแบบแย่ลงไปอะเขาก็จะไม่มีใครเลยนอกจากเรามันเหมือนเป็นกำลังใจเดียวอะค่ะที่ที่ดีที่สุด
เออจริง อืม
อืม
แล้วตอนที่เลี้ยงน้องคนเดียวแล้วน้องเนี่ยค่ะที่บอกว่าเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยเขาเคยพูดหรือว่าเขาเคยแสดงหรือ อะไรกับเราไหม
เราไม่เคยร้องไห้ให้เขาเห็นนะ แต่ว่าเขาจะเห็นว่าเราแบบตอนเนี้ยเรากำลังดาวน์แล้ว เห็นว่าแม่ใช่เขาจะสัมผัสได้
เขารู้ ใช่ไหม
เขาก็จะเป็นลักษณะที่ โทษนะคะ เข้ามาแบบ "สบายดีนะ
ไอ้อย่างเงี้ย
แบบไม่เป็นไรนะ" อะไรอย่างเงี้ย
ตายละ
" อยู่กับพี่เบลก็ได้" อะไรอย่างเงี้ย
อยู่กับพี่เบลก็ได้
" อยู่กับพี่เบลก็ได้ เดี๋ยวพาไปเลี้ยงไอติม" อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาก็พูดเหมือนกับที่เราพูดกับเขา
ใช่ค่ะ
เนาะเขาสัมผัสได้จริงๆนะว่าแม่เขากำลังมีความสุขหรือแม่เขากำลังทุกข์อยู่
ใช่
ใช
อะไร
่
แล้วเรื่องนี้ลูกทราบไหมคะ
จริงค่ะ ก็ทราบนะคะ เหมือนเราก็อธิบายให้เขาฟัง เพราะเขาก็จะถาม เขาถามตรง มาก
หรอ
ก็ถามเลยว่าแบบ
ถามว่า
เออ "ปามี่ไปไหน?" หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบโกรธกันเหรอ อะไรอย่างเงี้ยไม่
อืม
ไม่โกรธกันเนาะ หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะบอกเลยว่า โอเค ไม่โกรธกันนะ แต่ว่าเหมือนแบบ อ่า เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ เราก็จะบอกลูกตรง ๆ แล้วเราก็อธิบายว่า
อ๋อพูด
อ่า แต่เรา สอง คนคือรัก รักพี่เบลนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ
อืม
"อ้าว อืม ๆ" อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เข้าใจ
และอย่างนี้ไปอยู่กับคุณพ่อหรืออยู่กับคุณแม่เป็นหลักครับ
เข้าใจ อยู่กับเรา เพราะว่าอยู่กับเราตั้งแต่แรกแล้วด้วยค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะแต่ก็คือคุณพ่อเขาก็มาเยี่ยมตามปกติ
อืม อ๋อกำลังก็ยังได้เจอคุณพ่ออยู่
ใช่
เราเราไม่พูดเรื่องนี้กันแล้วดีกว่า
ถูกต้อง
เราพักเรื่องเครียดๆกันไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปพูดเรื่องสไตล์การเลี้ยงลูกของคุณแม่วัยรุ่นรวมถึงสไตล์การแต่งตัวให้ลูกด้วยดีกว่านะคะเพราะว่าวันนี้คุณแม่เอาชุดมาลูกมาแบบ
ครับ
เป็นไม้แขวนเสื้อเป็นยาวๆเลยจ้ะ เด็กคนนี้ขายอะไรเหรอคะ
โอ้โห
ขายอะไรคะ
ขายอะไรคะเนี่ย อันนี้อะไรคะ ต้มหูขายต้มหู
ไหนต้อง
อันนี้ต้มหูของใครคะ ขายเท่าไหร่คะ สองบาทค่ะ
ว่า ถูกจัง
<laughs> เลือกให้คู่หนึ่งได้ไหมคะอันไหนสวยที่สุด
อันนี
อันนี้นะอ่ะอันนี้อันนี้สวยสุดเลยสองบาท
้ สวยไหมคะ
ติด ติดตังไว้ก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวมาซื้อให้ได้ไหม
ได้เลย
จะเอาของเด็กซะแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้า
ค่ะ
ที่บอกว่าคุณแม่เป็นคนเตรียมเอาไว้ให้ลูก คุณแม่ใส่อันนี้
ค่ะนี่ของคุณแม่
อันนี้เป็นคุณลูกแม่แน
ใช่
่ ชุดหมีแม่กับชุดหมีลูก
ฉันหมีแม่ลูกค่ะ
แล้วนี่คือคือสั่งตัดหรือซื้ออีกแล้วครับ
ก็คือเรา มันมีทั้งตัดแล้วก็มีทั้งซื้อด้วยค่ะ อย่างอันเนี้ยเราเจอของเราก่อน แล้วเราก็ไปตามหาของเด็ก
อ่า
มาตามหาของ
ตามหาของเด็ก
ใช่ค่ะ
ลูก
คือเหมือนอยากให้มันมีอะไรลิงก์กันไม่ต้องเหมือนเป๊ะ แต่ว่าแบบเป็นธีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ดูรองเท้าสิแนวไม่แนวเอานี่ดูดูปกติคุณแม่เขาจะชอบใส่รองเท้าเป็นแนวนี้นะ
ใช่ค่ะ
คุณลูกก็เลยต้องใส่ตามเป็นสิ่งที่คุณแม่เลือกสรรให้ลูกอย่างที่บอกก็คือว่าไม่ได้บังคับแต่ว่าเขาเรียกว่าไงนะเหมือนเฮ้ยไม่ใช่ยัดเยียดดิเหมือนเป็นแบบว่า
ยัดเยียด ซึมซับ
ซึมเออซึมเพราะว่าเราเป็นยังไงส่วนใหญ่แม่เราเป็นอ่ะลูกก็จะเป็นตาม
ใช่
นะอันนี้ก็แต่งตัวก็เห็นแล้วแหละว่าน่าจะแนวเหมือนกันที่สำคัญพูดเก่งมาก
อืม นี่แม่พูดเก่งด้วยไหม
เป็นคนพูดมากค่ะ หมายถึงว่า
เอาเอาเดี๋ยวนะครับ
จริงๆ
สรุปเป็นคน
เออ
อันนี้
พูดเก่งหรือเป็นคนพูดมากครับผม
มันไม่เหมือนกันนะลูกพูดเก่ง
เป็นเป็นคนพูดมากจริงๆแล้วเหมือนลูกอยู่ด้วยน่าจะน่าจะซึมซับแหละหนูว่า
แต่ดีแล้วเด็กพูดเก่งๆเนี่ยฉลาด
โอ้
อันนี้จะเป็นแฟชั่นโชว์นะคะ
โอเคค่ะ
เริ่มได้
อ่ะหยุดโพสค่ะ หยุดหน่อย หยุดโพสค่ะโอ้
จะมีแฟชั่นโชว์กบเท่ากันไหน
ตอนเด็กๆเนี่ย
ใช่
เจ้าตัวเล็กเนี่ยค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองมาก
เหมือนว่าเขาเป็นหลานสาวคนแรกไงคะแล้วทุกคนก็เหมือน
อ๋อ
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกคนที่บ้านก็จะแบบ
อ๋อ
เราแค่แอะนิดนึงก็จะมีคนวิ่งเข้ามาแล้ว
โอ้ยอย่างงี้ก็
ไม่เป็นไรลูกมาเนี่ยนี่อะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามจะจะไม่ตามใจ แต่ว่ามันก็ยาก พอมีลูกเองแล้วรู้เลยว่าแบบเหมือนอยากจะว่าแหละ แต่ว่าแบบพอเห็นหน้าเขาจ่อยแล้วเราก็แบบโอ๊ย
ไม่ว่าไม่ได้แล้วแล้วเวลาเขาผิดจะทำโทษไหมคะ
เราก็จะใช้วิธีเข้ามุม เขาก็จะรู้เลยถ้าสมมติเขาเอาแต่ใจหรือเขางองแงเนี่ยเขาเขาจะชอบแสดงละครไงแบบแกล้งแกล้งทำเป็นร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
ดื้อ อ๋อเหรอเหรอเออเออเออ
เขาจะมีแบบ <laughs> แล้วก็จะดูอย่างเงี้ย
เราก็แอบดูว่าแม่
<laughs>
แอบดูว่าแม่สงสารไหมอะไรเงี้ย
สงสารฉันไหม
แล้วพอเราเหมือนแบบว่าโอเคทำอย่างเงี้ยไม่โอเคนะ ไม่งั้นจะได้โดนอยู่มุมเด็กดื้อเขาก็จะเงียบ เพราะว่าเด็กดื้อคือเราจะหันเข้ามุมกำแพงค่ะ
อ๋อ
แล้วจับล็อกไว้ที่เก้าอี้อย่างนั้นเลย
ก็จะกลัว
แล้วเด็กก็ฟังไม่ออก
แรกๆก็กรี๊ดค่ะ พอหลังๆ พอรู้ว่าจะต้องเข้ามุมเนี้ย ก็จะหยุดก่อนเลย หยุดเอาแต่ใจก่อน
อ่าเพราะว่าไม่อยากจะเข้าไปตรงนั้นเออถามเรื่องพฤติกรรมดีกว่า
ไม่อยากเข้ามุมนั้น
เออ
เมื่อตะกี้นี้ตอนที่เราเจอเขาแรกๆเขายังไม่ค่อยคุ้นนะเขาจะแบบ เขาจะไม่เล่นกับเรา
ไม่เล่น
ใครเล่นก็ได้ไหม
ไม่ค่ะลาลาเบลจะเป็นคนที่ ชอบเล่นมาก คือจะจะเต็มที่มาก ไปไหนไม่กลัวคนเลย แต่ถ้าสมมติว่ามีคนเข้ามาเล่นด้วยไม่เอาเลย
เออเออเมื่อกี้เหมือนเขากลัวเรา
อ๋อคือเขาเล่นของเขาได้
ตอนแรก
เขาเล่นของเขาได้ แต่ถ้ามีคนแปลกหน้าเขาจะแบบ กรี๊ดใส่ หรือไม่ก็แบบวิ่งเข้าไป โจมตีทันที
ๆอ๋อ
เอาเวลามีคนขอถ่ายรูปอย่างเงี้ย ถ้าสมมติเราอุ้มเขาไปใกล้ๆถ้าเป็นสมมติพี่เบนซ์ใช่ไหมหนูเป็นลาลาเบล
ถ่ายรูปค่ะ
สมมติ ดึง
ดึง
อ๋อ
ดึง
ผมเลย
เหรอเหรอเหรอ
ผมหรือข่วนหน้า หรืออย่างตอนหลังเขารู้ตัวว่าเขาจะข่วนใช่ไหมเขาก็จะแบบว่า
อ๋อเหรอ
มาม่าจับมือไว้เลย คือให้จับมือตัวเองไว้เลยมาม่าจับมือไว้เลย
เออ
แต่พอเราจับมือปุ๊บนางก็เอาหัวโขก
โถ แต่เขาไม่ชอบอะเนาะแล้วเขาไม่
อืม
อืม
เข้าใจว่าทำไมจะต้องมาถ่ายรูป
ใช่ แต่ว่าเนี่ยก็ดีขึ้น เราก็พยายามอธิบายเหมือนเขาก็เข้าใจมากขึ้นว่า
อืม
โอเคเขาต้องถ่าย แต่ถ้าสมมติเขาเหนื่อยเขาก็พูดได้ว่าเหนื่อยนะ ไม่ถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อื
อืมอีกอย่างหนึ่งพฤติกรรมที่คุณแม่เริ่มเป็นห่วงโกหกเป็นแล้วเออ
ม <laughs>
ถ้าเป็นลักษณะโกหกก็จะเป็นแบบ เมื่อกี้หนูทำอะไร หนูหนูเอ่อเวลาทำของหล่นที่พื้นหนูจะไม่ให้หยิบมาทานแล้วใช่ไหมคะ ต้องทิ้ง
อ่าอ่าต้องทิ้ง
แล้วบางทีด้วยลักษณะเด็กอะพอหล่นปุ๊บก็รีบหยิบแล้วเห็นเราว่าเราเราจะมองเนี่ยเราถามว่า
เราเห็นเลย
เมื่อกี้หนูหยิบทานเหรออะไรเงี้ยเขาจะแบบ ไม่ได้กินแต่กลืนรีบกลืนเลย เขาไม่ได้กินค่ะ ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
แต่กลืนไปแล้ว
แต่กลืนไปแล้ว
อ๋อ
เราดุหรือเราเรียกเขาไปคุยยังไงไหมเราถึงจะ
ก็อย่างถ้าเป็นเรื่องขนมโตอย่างเงี้ยเราก็จะบอกเลยว่า ถ้าคราวหลังมาม่าคือจะไม่ซื้อขนมให้ให้ทานแล้ว
เด็กเล็ก ๆ อาจจะไม่รู้จักเรื่องของการโกหกนะคะ แต่คุณพ่อคุณแม่สามารถจะปลูกฝังนิสัยพูดความจริงให้ลูกได้ตั้งแต่เล็ก ๆ การที่คุณพ่อคุณแม่ทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่างว่าทุกครั้งที่คุณพ่อคุณแม่พูด จะพูดเรื่องจริง ไม่มีการหลอก ไม่มีการขู่ ไม่มีการโกหก เด็กก็จะค่อย ๆ เรียนรู้ว่าการพูดความจริงเป็นสิ่งที่ดี ได้รับคำชมเชยเป็นสิ่งที่ควรทำและจะปฏิบัติต่อเนื่องกันจนโตค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามีผลิตภัณฑ์จาก Nutroplex ค่ะอาหารเสริมสำหรับเด็กมอบให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย Enfagrow A plus สามร้อยหกสิบ My Plus สนับสนุนโดย แบรนด์จูเนียร์
มีพายอะไรบ้างคะ
นี่
มีไฟช็อกโกแลตแล้วก็ช็อกโกแลต
มีพายช็อกโกแลตแล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ
แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ
และสีเขียวนี่รสอะไรคะ
อ๋อ แอปเปิ้ล
ต้นขอสองกล่องค่ะพี่เบล
กี่บาทคะเอาไปแล้วไปแม่ค้าฉันไปจะเลย
ไปทไปไปแลกเศษ
ไปแลกเศษอยู่
อ๋อแลกเศษตังค์อยู่
อืม
อุ้ยขอบคุณนะคะ
อ๋อ ตีมาเต็มเลยค่ะเอากลับมาก่อน
พี่เบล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 
ค่ะ ปกตินี่เขาชอบขายของใช่ไหมคะ
ชอบขายของมาก
ก็เรียกว่าได้เลือดคุณแม่เหมือนกันเนาะ
ไม่ทำครับผมขอโทษครับ
เพราะว่าคุณคุณแม่ก็เป็นแบบว่าสาวขายของเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ เหมือนเราก็ไปออกแบบบูธตามอีเวนต์นู่นนี่ใช่ไหมก็พาไปตลอดเขาพี่ก็ยัดเยียดคือใส่เนี่ยพายใส่ถุงแล้วก็เดินไปให้เขาเลย
อ๋อ นี่คือขายพายอยู่ตอนนี้อ๋อทำพายขายด้วย
กลับมาแล้ว จ๊ะเอ๋
ใช่ค่ะ
โอ้ยดีจัง
มาขายพายแล้วเหรอคะ
อะไรนะอะไรนะ
เอาตังมา
อ๋อมีตัง
นี่
เอา
มีตังมา
เอาตัง
ตังมา
คืน
ขายของแล้วตังมาคืน
ตอนเบลเดี๋ยวไปช่วยมามา
ไม่ต้องงานไม่ได้ค่ะ
มาทำกับข้าวดีกว่า
อันนี้คือเมนูโปรดหรือไงครับ
เป็นเป็นเมนูที่แบบช่วยกันทำกับลูกอะไรเงี้ยเหมือน
อ๋อ
อ่าพี่เบลต้องทำแล้วล่ะเพราะว่าต้องมีเข้าไมโครเวฟด้วย
เชิญเชิญทางนี้เลยค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ เฮ้ย
ไหนไหนอันทำยังไงครับ
นะพี่เบล
มันต้องเข้าไมโครเวฟยังไง
ไปอบก่อนนะให้ร้อนๆแล้วเอาออกมาสองนาทีนะคะ
โอ้สองนาทีค่ะ
อย่าลืมกดเวลาด้วยนะ
โอ้มีเข้าเตาอบค่ะ
นี่ก็แบบทำไข่คน
อัน เป็นเมนูที่ทำประจำใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นไข่คน
เพราะว่ามันง่ายสุดเอาแครอทใส่ไข่หน่อยค่ะมามามาคนให้เออ
เทเทเท
นี่เห็นไหมเทได
เก่งมาก
โอเค้ แล้วเอาขอผักด้วยนะคะ
นี่ครับ
ผักเลยค่ะลูกนี่
ไม่ใช่ผัก
ผักก็ไม่ผิดไม่ได้บอกผักอะไรนี่
ก็ไม่ผิดไม่ผิด ไม่ได้บอกว่าผักอะไร
มามาไม่ได้บอกว่าผักอะไรเนาะเดี๋ยวเราต้องเอาไปอบไมโครเวฟอีกรอบหนึ่ง
เอาใส่อย่างนั้นเลยใช่ไหมลูกอ่าใส่งี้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 ใส่เอางี้ดีกว่าขอเวลาทำอาหารสักครู่หนึ่งเดี๋ยวไปนั่งคุยกันต่อนะคะตอนที่เป็นเอ่อเป็นไทรอยด์เนี่ยเขาไม่ให้มีน้องใช่ไหม
เราก็ไม่ทราบอะค่ะว่าโรคเนี้ยมันมันมีมีน้องไม่ได้เพราะว่าตอนที่เราไปตรวจโรคเนี่ยเราตั้งใจไปตรวจเพราะว่าแบบผอมลงเยอะ
อืมอืม อ๋อ
ทีนี้ก็เหมือนโอเคต้องเป็นอะไรแน่เลยก็เลยไปตรวจทีนี้ก็เลยเหมือนทราบพร้อมกันว่ามีน้องด้วยแล้วก็เป็นไทรอยด์เป็นพิษด้วย
ค่ะ อ๋อเพิ่งรู้เหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วเหมือนคุณหมอก็บอกว่าจริงๆโรคเนี้ยคือมันต้องถ้าอยากจะมีน้องต้องเป็นแล้วก็แบบรักษาให้หายขาดสองปีก็คือหนูประมาณหกเดือนกว่าๆเหมือนเพื่อนบอกว่าเหมือนคนเป็นตางขโมยมากกว่าคือผอมแล้วก็มีพุงน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
มีพุง แล้วน้ำหนักขึ้นกี่โล
ตอนหกเจ็ดเดือนแรกอะขึ้นประมาณสามโลเองอ่าเราก็มาหาหมอจริงจังแล้วก็เหมือนอ่าทำจริงจังเลยอะตอน
น้อยมาก
สาม เดือนสุดท้ายขึ้นมา สิบห้า โล
โอ้เก่งมากเก่งมากสิบห้าโลนี่มาตรฐานเลยนะ
ใช่ค่ะ ก็คือมา fight มา fight สุดๆ ตอนสามเดือน
ก็คือเราก็ต้องพยายามกินเข้าไป
ใช่ค่ะ เพราะเหมือนตอนนั้นเราก็กังวลแล้ว เพราะว่าเอาตรงๆหมอก็พูดตั้งแต่แรกเลยว่ามันไม่ไม่โอเคนะ แบบเหมือน
อืม
ก็มีทางเลือกให้เรานะอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเราถึงเลือกที่จะแบบเอาลูกไว้
เหมือนว่าตอนที่เราทราบคือก็ครึ่งเพิ่งจะประมาณเกือบๆจะเดือน ตั้งครรภ์ได้ประมาณเดือนหนึ่ง
อืม ก็นิดเดียวเนาะ
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าเขามาแล้วแสดงว่ามันจะต้องแบบมันจะต้องพร้อม ตอนนั้นเราทำงานแล้วด้วยไงคะ เราทำงานดูแลตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้หนักหนาอะไร
อืม
เราคิดว่าแบบ
เราดูแลได้แล้วตอนที่คลอดลูกออกมากี่กิโลคะ
สามพัน กว่า สามพันหนึ่ง
โอ้โห ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ ก็คือลูกออกก็คือออกไปหมดเลยเลย
แล้วน้องติดไปด้วยไหมอ่ะ
คือติดเป็นแบบว่าติดโดยกำเนิดอะค่ะ แต่ตอนนี้คือเหมือนสมดุลเขาก็จะปรับเอง
อืม
แต่ว่าถามว่าต้องคอยตรวจไหมต้องคอยตรวจเรื่อยๆจนจนโตเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะหลังจากที่รู้ว่าเขาจะต้องแบบติดไปจากกับเรานิดนึงเนี่ยนะแต่ว่ายังไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะต้องดูแลเรื่องอาหารไหมเรื่องความสะอาดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ดูแลเยอะเหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่พอถ้าเป็นโรคนี้ด้วยเนี่ย มีความเสี่ยงด้วยอะน้องก็จะเหมือนเหมือนเราเลยทานแล้วก็จะไม่อ้วน
อ๋อ
แล้วเขาก็จะเรากลัวเขาจะมีแบบผลต่อพัฒนาการเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็พยายามให้ทานอะไรเสริม
อืม
แล้วน้องเป็นคนทานเก่งไหมครับ
ขนมมาเก่ง
ทานขนมเก่ง
แต่ข้าวก็ไม่ค่อยเหมือน
บ้านนี้เขาแสดงความรักกันตลอดเวลาเราจะเห็นเขาแบบว่ากอดกันหอมกันแล้วก็แสดงความรักกันลงไอจีตลอดตลอดเลย
เหมือนเราอยากปลูกฝังให้ลูกรักเรา กลัวลูกไม่รัก
เออ
แล้วก็
เอาก็ลูกไม่รัก
ใช่ค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนอย่างตอนหนูโตขึ้นมาเนี่ยที่บ้านก็จะเป็นลักษณะที่เลี้ยงเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนคือเหมือนมีอะไรเราจะคุยกันทุกเรื่องเลย
อืม
มันเรารู้สึกว่ามันดีตรงที่
ค่ะ
อย่างน้อยพอเราโตขึ้นมาเราเกิดอาจจะมีการเลือกชีวิตทางเดินชีวิตที่ผิดพลาดหรืออะไรเรายังกล้าที่จะพูดกับพ่อแม่ไงคะ
อืมอืมอืม
เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้ลูกเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนเราแล้วก็แบบ
เป็นเหมือนเรา
ให้ความสำคัญกับครอบครัว เราก็เลยพยายามที่จะก่อนนอนก็ต้องมี Good night kiss กันบอกรักกัน
อืม
หรือว่าตื่นเช้ามาก็ต้องแบบ morning kiss กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเป็นเด็กขี้อ้อนน่าดูเหมือนกันนะถ้างั้น
อ้อนยังไงบ้างดีกว่า
สมมติเขาทำอะไรมาให้เราอย่างเงี้ยแล้วเราไม่กินทำขนมมามั่วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราแบบอุ๊ยไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวมาม่ากินอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบไม่กินหรอเขาอุตส่าห์ทำให้นะ ไม่สงสารเขาหรอรักเขาไหม้เนี่ย
โอ นั่น
อ๋อเขาจะเขาจะมีวิธีแบบ
เขาจะอ้อนขี้อ้อน
แล้วพอเจออย่างนั้นทำไงครับยอม
เราก็ต้องกิน
<laughs>
หรือทำผิดก็จะเอาแหละ วิ่งเข้ามากอดแล้วก็แบบมาม่ามาม่าพี่ด้าคนสวยอะไรอย่างเงี้ย
แบบ อ๋อแล้วแล้ววันนี้ต้องบอกว่าเราได้อีกแนวหนึ่งนะคะเพราะว่าปกติเราจะสัมภาษณ์เป็นแบบว่าบางทีคุณลูกโตแล้วหรือว่าคุณแม่โตแล้วคุณ
สวัสดีค่ะไหนจุ๊บแม่ให้ดูทีนึงได้ไหมจุ๊บพี่ด้าทีนึงได้ไหม
สวัสดีค่ะ อย่างที่น้องด้าบอกนะคะวันนี้เราเราได้อะไรเยอะจริงๆเพราะว่าเป็นคุณแม่ยังสาวก็จริงแต่ว่าสัญชาตญาณของความเป็นแม่มันจะมาเสมอแล้วก็ทำให้เรา
คืออย่างหนึ่งที่ได้เต็มๆเลยตรงนี้คือคำว่า
อืม
single mom ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเลย
แล้วสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือลูกนี่แหละจะคอยเป็นกำลังใจให้เราเสมอเทศกาลปีใหม่นี้นะคะเราก็ขออวยพรนะคะให้น้องไอด้าและก็น้องลาเบลนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดเลยเนาะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งปีแล้วก็ปีต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
และวันนี้นะครับเรามีกระเช้าปีใหม่ จากแบรนด์มอบให้นะครับ แทนคำอวยพรทั้งหมดจากใจด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ครอบครัวของน้องไอด้าแล้วก็น้องลาลาเบลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะ
ขอขอบคุณสถานที่นะครับ มอลลี่แฟนตาซีเกตเวย์เอกมัยครับ
ค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะคะ โอวัลตินค่ะ ฟูจิโกะค่ะ แล้วก็แบรนด์จูเนียร์ด้วยนะคะ
ครับผมส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับของรายการแก๊งรักเด็กนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันพุธเวลาบ่ายสามโมงครึ่งวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย